มาสิลงนายกอันนี้จะเป็นอบตอันนั้นจะเป็นกรรมการก็แมนเด้อ
ส่วนเราก็ต้อง ได้กำหนดระยะเวลาเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไกลๆเนาะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะอบรมขั้นพื้นฐานให้ เตรียมพื้นที่ด้วยนะคะ เริ่มต้นเลย อะไรนะ แม่ตบมือสวดกันเลย เอาคนต่อไปเร็ว ถ้าไปพูดก็ตอบว่าคือ
6ส่งลูกบอล8ส่งอาหาร8ลงจากบันได ลงจาก13ส่งสารจากเก็บหมวกถนน17 เริ่มเป็นตัวแล้วให้น้องใส่ลงมา คุณมอเตอร์ไซค์ 25ขี่จักรยาน
จะเก็บภาพนะคะ เก็บภาพผู้เข้าอบรมไปเรื่อย นะคะแต่ละกลุ่มเป็นยังไงนะคะ
ว่าเด็กมันวัดไม่เป็น
สองเส้น
สมมติว่าติดปุ๊บด้านหน้าก็จะดึงลงไปด้านหน้า
ยานพาหนะของเรานะคะ
จรวดเลยค่ะปล่อยเลยค่ะ ช่วยกันค่ะค่อยๆขึ้นนะคะแต่ถ้า มันไม่มีแรงจะ
ทุ่นแรงของเรานะคะไม่ให้
เรายังสามารถกลับ ลูกแก้วก็ไหลไป
แบบที่สี่ค่ะ
แบบข้างล่างค่ะ
แล้วก็จะกรีดออกไปเลย ซึ่งอันตรายมาก
โอ้
เห็นไหมคะ
มาตัดสินใจว่าจะเลือกอะไรมาทำใช่ไหมคะ เลือกวัสดุอะไรบ้างมาทำนะคะ แล้วก็มาทดลอง อ๋อโอเคค่ะ